ทำไมแม่ชอบกินกาแฟนี้จัง
ก็ตัวนี้มันช่วยทำให้ แม่อิ่ม แล้วก็ช่วยพวกบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล ก็คือช่วยแม่ลดน้ำหนักกันแหละ
แต่แม่ผอมแล้วไง
ลูกยังแซวว่าแม่ขาใหญ่อยู่เลย ยังแซวว่าแม่มีพุงอยู่เลย
แค่อย่างนั้น
<laughs> แค่อย่างนั้นก็ผอมแล้วใช่ปะ ใช่ไหมครับ
หอมจัง
กาแฟหรือแม่
ทั้งสอง
ว้าย ทำไมเป็นคนสวีทเงี้ย ทำไมต้องน่ารักขนาดนี้เนี่ย หอมเนาะกาแฟใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs>
แม่ไม่ต้องผอมเยอะมากนะ
ทำไมครับ
เพราะถ้าผอมไปเดี๋ยวก็ หน้าตาแปลก
แรง ปวดจะบอกว่าแม่แก่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ก็ 43 ปีนี้
เดี๋ยวเธอโปรด ไม่เห็นเหมือน43เลย